ดังดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าดาวอาทิตย์กุมลัคนาราศีเมษแต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้ดาวประจำเมืองผมก็จะดูดาวศุกร์พอดูดาวศุกร์ร่วมกับดาวอาทิตย์แล้วดูการโคจรรอบๆแล้วก็มาให้คำตอบอย่างตอนนั้นน่ะเด็กติดถ้ำหมูป่าทุกคนบอกตายแน่ผมเขียนในสื่อของผมอีก2วันเจอรอดหมด13คนแล้วอีก2วันเจอจริงๆครับ แล้วรอดทั้ง13คนนับตั้งแต่นั้นมาผมเกิดเลย ถ้า เรื่องนี้ถ้าเป็น ของมนุษย์นะของคนก่อน เราก็จะต้องถามเขาก่อนว่า ปรารถนาอะไร บางคนปรารถนาเด่นเรื่องความรักเราก็ทำความรัก บางคนเด่นอยากจะได้เรื่องงานเราก็เน้นเรื่องงานจริงๆทำให้ cover ได้ไหม มันไม่ใช่ ยาแบบ สารพัดโรคอะ ทำทีเดียวแล้วได้ทุกโรคนี่มันคงยากนะมันต้องเน้นเป็นเรื่องๆไปเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรัก เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปทำแล้วโอ้โหได้ทุกเรื่องเนี่ยผมก็ต้องเป็นเทวดาครับ คนเราเนี่ยทั่วไปโดยมาก พอเรื่องดวงปุ๊บเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก3อย่างแต่เรื่องสุขภาพไม่เคยมีใครพูดถึง ขอบคุณในคำถามนี้นะครับตัวผมเนี่ย เป็น reference ได้ตัวผมเองเลยผมนี่เป็น เหมือนกับเป็นโรคปอดชนิดหนึ่งนะครับไปตรวจแล้วเจอจุดผมเอ็กซเรย์ภาพเพิ่มมี จากนั้นผมมาภาวนาแล้วผมมาเขียนแก้ของผมเอง แล้วก็หัวใจผมนี่ขาดเลือดเฉียบพลันนะครับผมไปน็อกอยู่ขอนแก่น พอผมรู้ปั๊บ ผมก็มาเขียนดาวของผม แต่ผมก็ไปตรวจหมอปกติปัจจุบันแผนปัจจุบันทั่วไปนะฮะเพื่ออะไรเพื่ออาศัยเครื่องมือเขาในการทำเอ็กโคดูที่หัวใจเต้นยังไงเอาคลื่นตรวจไฟฟ้าเป็นยังไง นะครับที่สถาบันทรวงอกเนี่ยแหละ ให้ยามาห่อขนาดนี้ผมไม่กินเลยผมทิ้งเลย นะครับแล้วผมก็เขียนอุ้มดาวของผมแล้วผมก็นั่งภาวนา ทุกวันนี้พอไปเช็คอีกทีเขาบอกไปทำอะไรมาทำไมหายเร็ว ทำไมดีขึ้น เนี่ยครับอันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมเลย ลูกศิษย์ผมหลายคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับบางคนเนี่ย แบบเครียดสะสม แล้วก็ เขาเรียกว่าหาต้นเหตุบางคนหาต้นเหตุไม่เจอป่วยเพราะอะไรไอ้คนที่หาต้นเหตุไม่เจอว่าป่วยเพราะอะไรนี่นะ บางครั้งก็เป็นโรคกรรมโรคเวรแต่บางครั้งไม่ใช่บางครั้งมันเกิดจากตอนนอนกลางคืนมันนอนไม่พอเพราะมันหยุดหายใจเช้ามามันก็เพลียอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะตีขึมว่าเป็นโรคกรรมโรคเวรอย่างเดียวบางทีเราต้องวินิจฉัยดูจากดาวด้วยบางคนดาวเสาร์เสียเนี่ยกระดูกทับเส้นนะบางคนมฤตยูเสียเนี่ยโรคเลือดโรคร้ายโรคมะเร็ง มันแล้วแต่เหตุปัจจัย นั้นๆครับคือเรื่องของการภาวนาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่วัดนะนุ่งเกงยีนก็ภาวนาได้เสื้อยืดก็ภาวนาได้เสื้อแดงเสื้อดำก็ได้หมดไม่จำเป็นต้องเสื้อขาว การภาวนามันอยู่ที่ใจความคิดอันไหนจิตใจอันนั้น ถ้าเราคิดไม่ลบนะครับและคิดไม่บวก ให้มันนิ่งๆเฉยๆสงบสงบ น่ากุศลเกิดแล้วการภาวนาเกิดแล้ว5 นาที10 นาทีก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะความคิดอันไหนจิตใจอันนั้นเมื่อไหร่ที่เราสงบ ความคิดได้นะใจเราสงบถ้าเราสงบความคิดไม่ได้ใจเราก็ไม่สงบเพราะว่ามันลิงก์กัน แต่ถ้าเกิดภาวนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยความคิดก็คือความคิดใจก็คือใจมันก็จะแยกออกแต่เบื้องต้นมันต้องเป็นแบบนี้ก่อนทำให้ใจสงบก่อน เมื่อใจสงบแล้วเนี่ยเราจะเห็นเองแล้วว่าตรงไหนที่มันไม่ดีร่างกายไม่ดี พลังสมาธิเนี่ยครับ จะเข้าไปปรับเอง ปรับให้เราเองโดยธรรมชาติเพราะเราเป็น ธรรมชาติชนิดหนึ่งของโลกใบนี้นะเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะอย่าเข้าใจผิดเราเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งของโลกใบนี้ เราควรเอาวิธี ธรรมชาติมาบำบัดตัวเรา แล้วมันจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้น ควบคู่กับการใช้พลังงานจากดวงดาวซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติอีก สองทางเอามาร่วมกันมันจึงหายได้เร็ว ผมก็ ตั้งดวงเมือง ดังดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าดาวอาทิตย์กลุ่มลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ หลายๆองค์ความรู้เนี่ยที่ได้ยินได้ฟังมาเขาจะทายแต่ดาวอาทิตย์แต่สำหรับผมเนี่ย ผมใช้ดาวประจำเมือง ซึ่งอันนี้นะฮะอันนี้คือรามัญแท้เลยดาวประจำเมืองคือดาวอะไรเหมือนเพลงอ่ะคิดถึงพี่ไหมใช่ไหม คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดาราน้องจงมองหาดาวประจำเมือง ดาวประจำเมืองคือดาวศุกร์ ขึ้นทางทิศเหนือ ดังนั้นเวลาเราจะดูดวงเมืองเราควรเอาดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาร่วม apply ด้วยแต่โหราศาสตร์ไทยไม่มีฮะ เขาจะดูดาวอาทิตย์อย่างเดียวผมก็จะดูดาวศุกร์พอดูดาวศุกร์ร่วมกับดาวอาทิตย์ แล้วดูการโคจรรอบๆนะครับแล้วดูการโยงข้างหน้าโยกข้างหลังบางคนเรียกโยกบางคนเรียกโยงโยงข้างหน้าโยงข้างหลังนะครับการตรีโกณมันเป็นยังไงนะครับจตุสไดมันเป็นยังไงเอาองค์รวมทั้งหมดมา แล้วก็มาให้คำตอบอย่างตอนนั้นน่ะเด็กติดถ้ำหมูป่าทุกคนบอกตายแน่หมอดูบางคนบอกไม่กล้าทายเลย ผมเขียนในสื่อของผม อีก2 วันเจอ รอดหมด13 คน แล้วอีก2 วันเจอจริงๆครับ แล้วรอดทั้ง13 คนนับตั้งแต่นั้นมาผมเกิดเลย หรือแม้แต่ตอนที่ดาวมฤตยู จะเข้ามากลุ่ม ราศีเมษคือดวงเมือง เมื่อ7 ปีที่แล้ว นะครับปี 2558 ที่ผมพูดเรื่องนี้แล้วก็เข้า 59 ผมบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทุกคนก็ ไม่เข้าใจจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็นึกเรื่องการเมืองใช่ไหม ผมบอกว่าเอาหน่ะคอยดูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะ เราก็เปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะก็คือเราก็ได้เปลี่ยนแผ่นดิน คือในหลวงร.9เสด็จสวรรคตนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยนะฮะ ผมให้คุณลองสังเกตถ้าคุณมีองค์ความรู้ เมื่อไหร่ที่ดาวมฤตยูกุมเมือง เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ครั้งแรก สมัยรัชกาลที่ 4 ก็เกิด ครั้งที่ 2 สมัยรัชกาลที่ 7 นะครับ 2475 ครับก็เกิด แล้วก็ครั้งที่ 3 2559 ครับก็เกิด แต่การเกิดแตกต่างกันออกไป ตามบริบทแต่เกิดแน่นอน ใช่ไหมนั่นคืออิทธิพลของดาวมฤตยูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น7 ปีนะครับ ไอ้เจ้าดาวดวงนี้ ถ้าทุกครั้งที่มากุมราศีเมษเนี่ยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่มีแล้วครับไม่มีก็จะมีแค่ดาวแบบพฤหัสราหูอยู่ร่วมกันผู้คนก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะไม่บ้ากระปาดอะคุยกันเนี่ยคือถามช้างตอบม้าอะไรอย่างเงี้ย พยายามเอาเหตุผลเอาความรู้สึกของตัวเองเข้ามา แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ไอ้ภาวะการแบบเนี้ยมันจะหายก็ต่อเมื่อเดือนตุลาคม เราอาจจะตั้งรัฐบาลได้ตอนเดือนตุลาคมก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะเพราะว่าดาวราหูย้ายหรือจะดาวพฤหัส ก็จะได้คนที่มี คุณธรรมมี ความจริงใจต่อประเทศชาติเข้ามาบริหารแผ่นดิน
รับชมรายการดาวอุ้มดวงในตอนต่อไป คุณจะไม่พลาดข่าวสารเพิ่มเพื่อนได้ที่ QR Code ตามภาพนี้ และท่านสามารถสอบถามข้อมูลศาสตร์การอุ้มดวง เพื่อชีวิตธุรกิจ การงานสุขภาพ ความรัก ลูกที่ดินอสังหา และอื่นๆ เป็นรายบุคคลได้ตามช่องทาง QR Code นี้เช่นเดียวกัน